บางคนบอกว่าอยู่กับหมาแมวนี่แหละดีที่สุด ฟังดูเหมือนประชด แต่บางคนก็พูดจากใจจริงเลยนะ ไม่ใช่แค่เพราะหมาแมวไม่พูดมาก แต่เพราะมนุษย์ด้วยกันบางทีก็เหนื่อยจะรับมือ วันนี้เราจะพาไปดูว่าทำไมบางคนถึงรู้สึกแบบนั้น ไม่ใช่เรื่องแปลก ไม่ใช่เรื่องเพี้ยน แต่มันมีที่มาทั้งจากจิตวิทยา สมอง และความสัมพันธ์แบบที่คนไม่เคยคิดเลย เริ่มต้นจากสัตว์เลี้ยงไม่ตัดสินเรา ใช่เลย ไม่ว่าคุณจะหน้าสด ผมยุ่ง ใส่เสื้อยืดย้วย หรือเพิ่งร้องไห้มาหนักแค่ไหน หมาก็ยังมาเลียหน้า แมวยังเดินมานั่งทับตัก ไม่เคยถามว่า เธอเป็นอะไร ไม่เคยถามว่าเมื่อไหร่จะมีแฟน หรือจะเอาไงกับชีวิต มนุษย์เรามักอยู่ในสังคมที่มีการประเมินตลอดเวลา โดยเฉพาะในโลกออนไลน์ที่แค่โพสต์ผิดเวลาก็ไม่มีใครกดไลค์ คนบางคนเลยรู้สึกปลอดภัยกับหมาแมว เพราะมันไม่คาดหวังอะไร ไม่ต้องประสบความสำเร็จ ก็ยังมีหางกระดิกต้อนรับกลับบ้านทุกวัน และสัตว์เลี้ยงไม่พูดมาก เคยไหม แค่กลับบ้านเหนื่อยๆก็เจอคำถามจากคนในบ้านทำไมไม่กลับดึกอ่ะ อีกแล้วเหรอ แต่พอเจอหมา มันแค่เดินมาแล้วก็กระโดดใส่ พร้อมเสียงหอบๆกับหางที่ส่ายยิกๆ แมวก็อาจจะเฉยๆ แต่บางวันก็มานอนเบียดแบบไม่มีเหตุผล อารมณ์เหมือนมีใครสักคนที่อยู่ด้วยเฉยๆแล้วสบายใจ โดยไม่ต้องพูดอะไรเลย คนบางคนที่ชอบอยู่กับสัตว์ อาจมีลักษณะของคน introvert นะ คนกลุ่มนี้ไม่ได้เกลียดสังคม แต่ชอบอยู่กับตัวเองมากกว่า การอยู่กับหมาแมวเลยเหมือนการมีเพื่อนที่ไม่รุกล้ำพื้นที่ส่วนตัว นั่งเงียบๆด้วยกันได้ทั้งวัน โดยไม่มีคำว่าอึดอัดปรากฏในหัวเลยสักนิด และท้ายเจาะลึกไปกว่านั้น สมองเราถูกกระตุ้นความสุขจริง ๆ เวลาเห็นสัตว์น่ารัก มีงานวิจัยพบว่าเวลาเรามองตาหมา หรือเล่นกับแมว ร่างกายจะหลั่งสารออกซิโตซินออกมา มันคือฮอร์โมนแห่งความไว้ใจและความผูกพัน เป็นตัวเดียวกันที่แม่หลั่งออกมาตอนให้นมลูกเลยนะ นั่นแปลว่า แค่เล่นกับหมาแมว ก็เหมือนได้กอดทางอารมณ์ โดยที่ไม่ต้องขอใครกอดจริง ๆ ให้วุ่นวายหัวใจ อีกอย่างที่ทำให้คนบางคนชอบสัตว์มากกว่าคน ก็คือสัตว์เลี้ยงไม่หลอกลวงเรา ไม่มีดราม่า ไม่มีนอกใจ ไม่มีโพสต์ status แซะใคร เวลาหมาเห่าก็บอกตรงๆว่ามีคนแปลกหน้า เวลาหิวมันก็ไม่เลียมือ ไม่มาเงียบๆแล้วงอนให้เราทายว่าทำอะไรผิด ชีวิตเรายุ่งยากพออยู่แล้ว บางคนเลยรู้สึกว่าการอยู่กับสิ่งมีชีวิตที่ตรงไปตรงมามันทำให้โล่งใจ แต่มันมีมากกว่านั้นนะ บางคนที่ชอบอยู่กับหมาแมว อาจมีประสบการณ์ทางสังคมที่ไม่ดีในอดีต เช่น เคยโดนเพื่อนหักหลัง เคยมีความรักที่เจ็บลึก เคยโดนบูลลี่ สิ่งเหล่านี้ทำให้คนเรากลัวการเปิดใจ แต่พอได้เลี้ยงสัตว์รู้สึกว่าอย่างน้อยมันก็คงไม่มีวันหักหลังแล้วแน่ๆ การอยู่กับสัตว์และแกเป็นพื้นที่ปลอดภัย บางคนถึงขั้นบอกว่าหมาที่ว่าเป็นเหมือนนักบำบัด เพราะมันไม่พูด ไม่ด่า แต่ฟังทุกอย่างด้วยตาและหาง ในแง่จิตวิทยานี่ไม่ใช่เรื่องน่าแปลก แต่เป็นเรื่องที่สมองเราตอบสนองต่อสิ่งที่ให้ความรักแบบไม่มีเงื่อนไข และสัตว์เลี้ยงก็คือตัวแทนที่ชัดที่สุดของความรู้สึกนั้น ยังไม่พอ สัตว์เลี้ยงช่วยให้เรามีกิจวัตรและเป้าหมายในแต่ละวัน คนที่ซึมเศร้าหรือหมดไฟกับชีวิตหลายคน เริ่มกลับมามีกำลังใจ เพราะต้องตื่นมาให้อาหารหมา พาแมวไปหาหมอ เหมือนมีใครสักคนที่ต้องการเราโดยไม่ต้องพูดออกมา นี่แหละ คือเหตุผลที่ทำไมบางคนถึงรักหมาแมวแบบสุดหัวใจ ถึงขั้นยอมอยู่บ้านวันหยุดแทนการออกไปเจอคน ไม่ใช่เพราะเกลียดมนุษย์ แต่เพราะความสงบแบบนั้นมันหายาก แน่นอนไม่ใช่ทุกคนจะเข้าใจ บางคนอาจมองว่าเวอร์ไปไหม หรือรักสัตว์เกินไปหรือเปล่า แต่ถ้ามองลึกๆ มันคือการสร้างสายสัมพันธ์ในแบบที่เรารู้สึกว่าเราเป็นที่รัก ไม่ต้องดีเด่น ไม่ต้องมีเงินเดือนสูง ไม่ต้องสวยหล่อ แค่กลับบ้านมาแล้วมีหางกระดิกหรือเสียงเมียวเมียวรออยู่ ก็พอแล้ว สัตว์เลี้ยงจึงกลายเป็นเพื่อนที่ไม่พูดแต่เข้าใจ และนั่นแหละ คือสิ่งที่บางคนตามหาทั้งชีวิตจากมนุษย์ แต่ไม่เคยเจอ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งแบบนี้ ไม่ต้องรู้สึกผิด ไม่ต้องแคร์ใคร คุณไม่ได้แปลก คุณแค่เจอความสุขในแบบที่คนอื่นยังไม่เข้าใจเท่านั้นเอง แล้วคุณล่ะ เคยมีช่วงเวลาแบบนั้นไหม ที่คุณรู้สึกว่าอยู่กับหมาแมวมันสบายใจกว่าคน ถ้าชอบเรื่องแบบนี้อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ และกดติดตามเพจรู้ไว้ใช้จริงไว้เลยนะ เพราะบางทีคำตอบของใจเราอยู่ในหางที่ส่ายเบาๆนั่นแหละ